ทางด้านทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ได้จัดกิจกรรมน้อมนำศาสตร์พระราชทาน เนื่องในวันพ่อแห่งชาติและวันดินโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ศูนย์สาธิตการเกษตรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา พลตรีอรรถชัยรักษาสิน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาพระราชทาน ข้าราชการ และภาคเอกชน ร่วมกันทำกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพ่อแห่งชาติและวันดินโลก ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในกิจกรรมนั้นได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ หว่านลูกเมล็ดปอเทือง ปลูกหญ้าแฝก และโยน อี เอ็ม Ball ภายในศูนย์เรียนรู้ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่พระองค์ทรงบรรเทาปัญหาของราษฎรผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส ทรงพระราชทานศาสตร์พระราชา เพื่อเป็นแนวทางให้ราษฎรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยใช้แผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทรงมีโครงการพระราชดำริมากกว่า สี่พัน โครงการ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้าค่ะ